การแทรกรูปภาพ ภาพตัดปะ รูปร่าง SmatArt และแผนภูมิ คลิกที่แท็บแทรก เลือกคำสั่ง SmatArt จะปรากฏหน้าต่างรูปแบบ SmatArt ให้เลือกตามการใช้งาน การแทรกแผนภูมิ คลิกที่แท็บแทรก เลือกคำสั่งแผนภูมิ จะปรากฏหน้าต่างรูปแบบแผนภูมิให้เลือกตามการใช้งาน ให้คลิกปุ่มโอเค จะปรากฏโปรแกรม Excel ขึ้นมาพร้อมรูปภาพขั้นต้น ให้แก้ไขข้อมูลที่แถวคอลัมน์ แผนภูมิที่มีข้อมูลพร้อมรูปแบบจะถูกแสดงขึ้นมาในเอกสาร จากนั้นให้ปิดโปรแกรม Excel ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสีแผนภูมิให้ทำดังนี้ ดับเบิลคลิกบริเวณแผนภูมิที่ต้องการแก้ไข จะปรากฏเครื่องมือด้านขวามือ และเป็นแท็บ Design คลิกเลือกที่เครื่องมือที่ต้องการแก้ไข จะมีหน้าต่างแสดงรูปแบบใหม่ ให้เลือกแก้ไขแผนภูมิตามที่ต้องการ ถ้าต้องการรูปแบบที่มากกว่านี้ ให้คลิกเลือกที่ ดีไซน์แผนภูมิ จะปรากฏรูปแบบแผนภูมิให้เลือก ถ้าต้องการเปลี่ยนประเภทของแผนภูมิ ให้เลือกที่เปลี่ยนชนิดแผนภูมิ และเลือกประเภทของแผนภูมิ
หัวข้อต่อไปคือการจับภาพหน้าจอมาแทรกในเอกสาร